สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมโด่งสาธรนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกจากหลังจากที่เราได้หยุดสงกรานต์กันนะครับหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ผมก็ได้อวยพรไปแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจากนี้ไปขอให้เฮงๆรวยๆกันสุขภาพแข็งแรงนะครับ คอนเทนต์คราวนี้เป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะครับที่ผมอยากจะมาฝากทุกท่านแล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในหัวข้อ โบราณกล่าวไว้ว่า เล่นสวยได้ให้เล่นสวย เล่นสวยไม่ได้ให้เล่นดูง่าย นะครับ คำพูดนี้ผมเคยพูดในคลิป3ปี4ปี2ปีที่แล้วตลอดเวลานะครับคราวนี้ก็มาทบทวนกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ เล่นสวยได้ให้เล่นสวยเล่นสวยไม่ได้ให้เล่นดูง่ายนะครับจากสโลแกนของผมโด่งสาธรที่ให้มามากกว่า4ปี ให้มาก่อนหน้าที่จะทำ YouTube ซึ่งผมให้ในนิตยสารพระเครื่องที่ผมเป็นนักเขียนอยู่2ฉบับคือศึกษาและสะสมกับไทยพระ ที่ผมเป็นคอลัมนิสต์อยู่นะครับถ้าเป็น FC ตัวเก่าของผมเก่ากึกนะฮะที่เมตตากรุณาตามผมมาตั้งแต่นิตยสารพระเครื่อง2ฉบับนี้นะครับ ก็ใช้นามปากกาว่าออกยาสาธรนะครับแล้วก็เจาะลึกศึกษากับโด่งสาธรในศึกษาและสะสมนะครับในนิตยสารนี้นะครับ ตอนนี้ก็เขาก็ไม่ค่อยได้พิมพ์ไม่ค่อยได้ไม่ออกมาแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เขียนนะครับก็มาทำ YouTube ให้ท่านแทนนะครับหัวข้อที่ว่าอันนี้นะครับมันสำคัญยังไงครับจากสโลแกนที่ผมเคยพูดมาทั้งหมดตั้งแต่นิตยสารพระเครื่องจนใน YouTube เนี่ยนะครับมากกว่า4ปีเนี่ยนะครับ ผมให้คำพูดนี้เสมอว่าให้เก็บพระหลักสวย แท้และดูง่าย เพราะหลักทั้ง4ข้อจะทำให้พระของท่านเป็นทรัพย์สินและมีมูลค่าตามกาลเวลาที่ผ่านไป อย่างที่ผมเคยพูดว่าผมกับเตี่ยเก็บพระมา ประมาณ50ปี2 generation นะครับ วันหนึ่งมีพระร่วมพันองค์นะครับร่วมประมาณพันองค์นะครับวันหนึ่งที่ผมเจอวิกฤตการณ์ นะครับ ต้มยำกุ้งปี40นะครับพอมาปี50โดยเฉลี่ยประมาณ ผมต้องใช้เงินแล้วก็ต้องใช้หนี้สิน ร่วมถึง70ล้านบาทจากการเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ ก็มาดูซิว่า พระเครื่องที่เก็บไว้2ยุคเนี่ยนะฮะเตี่ยกับผมเนี่ย50ปีเนี่ย มันพอจะเป็นเงินเป็นทองไหมปรากฏว่า ถ้าไม่นับพระย่อยๆนะมีพระที่เป็นพระหลักๆที่ใช้ได้เป็นเงินขายได้เป็นเงิน จากพันองค์มีแค่10องค์ใน10องค์นั้นมีหลัก หมื่นถึงแค่หลักแสน มันทำให้ผมฉุกคิดมาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทบทวนเล็กน้อยนะครับมันเกิดอะไรขึ้น นะฮะ ก็เลยมาสรุปวิเคราะห์และสังเคราะห์ว่า ถ้าจากนี้ไปนะใครก็ตามที่จะเก็บพระเครื่องให้เก็บหลักตามสโลแกน4ข้อนี้ที่ผมพูดกล่าวไปแล้วรับรองว่าท่านเงินจะไม่หายไปไหน นะครับ ก็ มันก็มีเพิ่มเติมจากข้อคิดนี้นะครับเก็บพระหลักสวยแท้ดูง่ายถูกไหมครับ4ข้อนี้นะครับนะฮะตอนนี้ไอ้ตัวแปรคือหลักสวยแท้สวยเนี่ยนะแท้แท้อยู่แล้วนะฮะ ไอ้สวยเนี่ยมันเป็นตัวช่วยให้คุณเก็บพระหลักได้ในราคาไม่แพงถ้าคุณเก็บพระสวยสภาพ 90% อัพนะครับคุณจะเก็บพระในราคาที่แพงมาก และยิ่งถ้าแบบสวย 99% ผมไม่ต้องให้พูดถึง100เอา 99% เนี่ย นะฮะหรือพระที่ไม่ใช้เลยคือสภาพ 100% เนี่ยถ้าเป็นพระหลักเหรียญหลัก พระผงหลักเนี่ยนะครับสภาพแบบนี้นะครับมันแพงมากเลย แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินไม่ถึงผมเคยแนะนำไปหลายคลิปว่าให้เก็บพระที่หย่อนสวยลงมานะครับให้เก็บพระที่หย่อนสวยลงมาผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับอาจจะมีรูปอยู่ตรงนี้ นะครับผมจะพยายามตัดต่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2482 ที่ฮือฮานะครับที่เขาเล่นกันแพงนะครับถ้าในสภาพประมาณ 60% นะครับ อาจจะอยู่ประมาณสัก100,000แสนเท่าไหร่ผมไม่รู้นะอันนี้ผมยกตัวอย่าง100,000แต่ถ้าสภาพ 90% อัพอาจจะอยู่ที่ประมาณ 800,000 ณวันนี้นะครับ100,000ถึงแสนกว่านะสภาพ 60% นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่ม นะครับ อดีตหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญเนี่ยนะครับอันดับ5อันดับสมัยก่อนแล้วแต่จะจัดกันเนี่ยนะถ้าสภาพประมาณสัก 60% นะฮะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสักเกือบ 200,000นะครับ แต่ถ้าสวยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 1,000,000 เห็นไหมมันต่างกันประมาณ5เท่า นะครับเดี๋ยวก็คงน่าจะมีรูปอยู่แถวนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราเน้นว่าเราอยากได้พระหลัก เหรียญหลักหรืออะไรผมยกตัวอย่างที่เหรียญที่ผมบอกยอดนิยมแต่ว่าเราไม่มีเงินปัญญา 500,000 700,000 ล้านหนึ่งแต่ถ้าเราซื้อพระสภาพ 60% ผมพวกเฉลี่ยบวกลบเนี่ยคุณอาจจะซื้อได้ที่แสนกว่าหรือไม่เกิน 200,000 อย่างนี้นะครับมันก็ยังเยอะอยู่นะมันก็ยังแต่สมัยก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่นเนาะ นะครับตอนนี้มัน10 ปีผ่านไปมันก็กระโดดขึ้นไปราคา ตามที่ผมยกมานะครับมันก็ยังใช้ได้อีก กับพระหลักยอดนิยมได้กับทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเหรียญดินชินผงนะครับถ้าคุณมีเงินน้อยแต่อยากได้พระหลักและเน้นพุทธคุณเอาไว้ใช้ อย่าง2เหรียญเนี่ยเหรียญหลวงพ่อพุ่มหลวงพ่อเดิมของผมเนี่ยก็สภาพอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 60% อย่างเงี้ยนะครับผมก็ใช้แต่ผมเชื่อมั่นในพุทธคุณ นะฮะอย่างที่ผมเคยพูดไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี 2482 หรือเหรียญหลวงพ่อพุ่มบางโคที่ประสบการณ์โชคโชนหลายสมรภูมิเนี่ยที่ผมเคยพูดไปหลายคลิปถ้าเราไปดูคลิปเก่าๆนะครับมันก็ทำให้ผม save เงินไปเยอะเลยนะฮะถ้าผมอยากได้พุทธคุณอยากได้เหรียญหลักแล้วอวดได้โชว์ได้ นะครับถึงมันจะสู้เหรียญสภาพ 90% up ไม่ได้แต่คุณก็ถือว่าคุณ นะเจ๋งใช่ไหมมีพระหลักยอดนิยมอยู่ในคอคุณก็จะได้รับการยอมรับแต่แน่นอนครับถ้าคุณเก็บพระสภาพหย่อนสวยก็ขอให้มันดูง่ายๆ นะครับแต่เหรียญเนี่ยถ้ามันแท้นะยังไงมันก็ยังดูได้ครับนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับในการเก็บสะสมพระเครื่อง นะครับ ให้ถูกหลักให้เป็นมูลค่าเพิ่มอย่างที่ผมเคยกล่าวไปในคุณสมบัติ 4 ข้อที่ผมกล่าวมานะครับและยังใช้ได้กับทุกประเภททุกเหรียญหรือแม้จะเป็นเหรียญที่รองหลักอาจจะไม่ใช่พระหลักก็สามารถใช้ได้ ช่วยลดบัตเจ็ตลดเงินในกระเป๋าของท่านในการที่จะเช่าหาสะสมได้แต่ก็ได้พระดีที่มีพุทธคุณดีเช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์เลยครับอย่าลืมกดไลค์เลยกดไลค์เลยนะครับหรือกดแชร์ไปนะครับถ้าท่านอยากจะสนิทกับผมมากกว่านี้สมัครเป็น FC แฟนพันธุ์แท้กับผมนะฮะใต้วิดีโอนี้จะมีคำว่าสมัครอยู่นะครับสงสัยประการใดลองถามลูกหลานในการสมัครนะครับสวัสดีครับ